สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายนิดพาเพื่อนๆมาชม ต้นคริสต์มาสนะคะ ต้นสนนะคะเพื่อนๆ ที่ปกคลุมไปด้วยหิมะนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ดูนะคะ ดูยอดไม้ วันนี้เราจะอยู่ในที่สูงนะคะ เพื่อนๆดูมุมสูงนะคะ ดูยอดไม้กัน ในมุมสูง สวยงามมากค่ะ แต่ว่าเสียดายนะคะ ไม่มีแดดนะคะเพื่อนๆ ไม่มีแดดเขา มีหิมะตกเล็กน้อยนะคะ ปลอยๆลงมานะคะเพื่อนๆ มีหิมะตกนะคะ ดูนะคะ ความสวยความงามนะคะ เราก็จะเอามุมสูงมาให้เพื่อนๆดูนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็แหงนจนคอเมื่อยแล้วนะคะเนี่ย ก็จะมีคนจูงหมามานะคะ เดี๋ยวตาลายอีกเนาะ อันนี้จะลืมตัวนะคะเพื่อน จะลืมตัวจะหมุนเร็วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเพื่อนๆจะตาลายกันเนาะ ลายตาตาลายนะคะ เรามาดูความสวยความงามของหิมะนะคะเพื่อนๆ เห็นหิมะตกไหมคะ อันนี้คือถนนนะคะ หนึ่งแยก ไม่มี อันนี้คือเป็นสามแยกนะคะ เพื่อนๆ สามแยกนะคะ แล้วก็จะเอา ความสวยงามมาฝากเพื่อนๆนะคะ มันสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ยอดไม้นะคะ ต้องแหงนคอถ่ายนะคะเพื่อนๆ อันนี้ยิ่งสูงต้นเนี้ย สูงมากเลย เราก็จะถ่ายตั้งแต่ ลงมาข้างล่างเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ อันนี้ไม่ได้ซูมนะคะ อันนี้คือจะให้เห็น ว่า เขาเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆ ถนนหนทางนะคะ ข้างในก็เป็นป่านะคะเพื่อน เป็นป่าที่ว่าเต็มไปด้วยหิมะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปดูมุมอื่นๆดูนะคะ ดูต้นนี้นะคะเพื่อน จากโคลนต้นขึ้นไป สวยมากเลย ดูมุมสูงก็สวย มุม พื้นก็สวยนะคะเพื่อน ขาวโพลนไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยว ดูหิมะ หิมะตกนะคะ แต่ว่ามัน ตกไม่เยอะบางๆ มันเลยมองไม่เห็นนะคะเพื่อน ยอดบนสุดของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มุมสูง อย่างนี้ว่าอย่างนี้จะเดินเข้าไปตรงนี้ แต่ว่า มันไม่สามารถที่จะเดิน ด้วยเท้าเปล่านะมันหิมะมันลึกนะคะเพื่อน ถ้าเดินด้วยสกีนะคะ ที่นี่เขาเรียกว่าชีโดนะคะ มันก็จะไปได้ง่ายนะคะ แต่ถ้าเดินด้วยเท้าเปล่านี่เหลึกมากเลยหิมะลึกนะคะเพื่อนๆเหมือนกับเราลงไปในโคลนนะคะขี้โคลนนะคะ โคลนหนองน้ำอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเหนื่อยนะคะ เพียงหัวเข่าเลยหัวเข่านี่จมเลยนะคะ กับพื้นอะ จนกว่าจะถึงพื้น มัน เหมือนลงในขี้โคลนหรือว่าเดินในทรายนะคะ ประมาณนั้นนะคะเพื่อนๆ มีแต่ต้นสวยๆนะคะ ต้นสนนะคะเพื่อน เป็นต้นสนนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเจนนี่จะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ ว่าเขาสวยขนาดไหนนะคะ ออกมาในลักษณะแบบ เราจินตนาการเป็นรูป อะไรนะคะ รูปสัตว์เล็กๆน่ารักอะไรอย่างเงี้ย รูปกระต่ายรูปลูกหมาอะไรประมาณนี้นะคะ สวยมากค่ะ ดูต้นสนต้นนี้นะคะเพื่อนๆ สวยมากเลย อันนี้ก็สวยนะคะ ในหลอดไฟเนี่ย สวยมากๆ ความสวย ความสูงนะคะ ดูสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ต้นไม้ ฟังเสียงนกนะคะเพื่อนๆ เสียงธรรมชาติ เพราะเห็นหิมะตก นิดๆนะคะ เห็นไหมคะ หล่นลงมาไม่เยอะนะคะ หิมะวันนี้ตกไม่เยอะ ตก ฝอยๆ ปรอยๆนะคะ ฟังเสียงนกค่ะ ต้นนี้ สวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆ ดูนะคะ เป็นอย่างนี้เลย สวยมากๆเลยค่ะ หิมะ ชมความงามของหิมะนะคะเพื่อนๆ ดูนะ มุมสูงสวยมากๆค่ะเพื่อนๆ สวย สวยจริงๆเลยค่ะ ดูนะคะ เหมือนรูปตุ๊กตาเลย อันนี้สวยมากๆเลยค่ะ ต้นสนต้นนี้ต้นใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆ ดูนะคะ เขาใหญ่มากเลยค่ะ ใหญ่มาก สุดเลย ปลายยอดไม้ ดูป่าตรงนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ทั้งยอด ทั้งข้างล่างนะคะ เป็นพวงหิมะ เป็นพวงเลยนะคะเพื่อน